ครับมาตรวจดวง ของท่านที่เกิดวันที่สิบเอ็ด เดือนมิถุนายน นะครับปีมะแม่ ปีสองสี่เก้าแปด เกิดวันเสาร์ธาตุไฟ เดือนมิถุนาธาตุน้ำปีมะแม่ ธาตุทองไฟ วงเล็บไฟทอง วันที่สิบเอ็ด หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองกำลังของวันจันทร์นะครับ ท่านเป็นผู้หญิงมีความอ่อนไหว ปีสองห้าหกแปดคำทำนายตั้งแต่ เข้าวันเดือนปีเกิดคือสิบเอ็ดวันที่สิบเอ็ดมิถุนาสองห้าหกแปดอายุครบเจ็ดสิบ หนึ่งทักษาพยากรณ์ดวงประจำปีเกิดครบเจ็ดสิบคือดาวจันทร์กำลังสิบห้า ให้เสริมดวงเพื่อปัดเป่าภัยพิบัติทางทางดินครับ สวดบทอิราชาคตาลสา สิบห้าจบ แล้วก็สวดบทมหาจักรพรรดิเจ็ดจบ ให้นึกถึงหลวงปู่ดูหลวงปู่ทวด และ ให้แขวนค่อยแขวนพระหลวงปู่ทวดนะครับเสริมบารมี ข้อสองมหาทักษะอายุจรวนหนึ่งร้อยแปดปีตรงกับดาวจันทร์ เสวยเข้าอายุกำลังสิบห้าปี ตั้งแต่อายุหกสิบเก้าถึงแปดสิบสามปีเป็นเวลาสิบห้าปี เสริมดวงให้ใช้บทเหมือนกันที่ว่าไว้ ก็คือกลับไปดูข้างบนนี้นะครับ ก็คือคาถาอิราชาคตาลสาสิบห้าจบ คาถาหลวงปู่ทวด แล้วก็คาถามาจักรพรรดิ ข้อที่สาม ชะตาประจำปีเกิด หญิงให้นับวนทางเจดีย์ไปทางพญานาคราชโดยนับหนึ่งที่ฉัตรทองและวนไป ตรงปีเกิดคือมะแม่ จะตรงกับราหูนะครับก็นับศูนย์แล้วนับจากราหูไปหนึ่ง คือวนไปทางปราสาทไปถึงเจ็ดสิบปี จะตรงและตกเทวดาขี่เต่าความหมายก็คือการช่วยเหลือผู้อื่น ช่วยเขาเอาบุญช่วยด้วยหน้าที่ และการบังคับ หรือการสมัครใจด้วย เอ็นดูเขามากจนเอ็นเราขาดคือเหน็ดเหนื่อยจนสูญเสียเปล่า หาเนื้อให้นายกินคือเอากระดูกมาแขวนคอ คือใจบุญใจดีได้สร้างบุญใหญ่มีบุญช่วยเหลือ ไม่ลำบากมากบทจะลำบากก็จะมีคนช่วยหรือเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ช่วย การเสริมดวงให้สวดอิติปิโสเท่าอายุบวกหนึ่ง เช่นอายุเจ็ดสิบบวกหนึ่ง เท่ากับสวดเจ็ดสิบเอ็ดจบ สวดอิติปิโส เท่าอายุเจ็ดสิบเอ็ดจบนะครับ ต่อไปที่หน้าสอง สี่ตรวจดวงชะตาจักรราศีสิบสองราศีปีเกิดชวดฉลูขันธมโรงมาเสียงมาเมียมาแม่วอกระกาจอกุล ในปีสองห้าหกแปดถึงสองห้าหกเก้า หนึ่งปี เจ้าชะตาตัวเองเกิดปีมะแม่ธาตุทองไฟวงเล็บไฟทอง มีปีสองห้าหกแปดคือปีมะเสงงูเล็ก ธาตุไฟ มีปีสองห้าหกเก้าปีมะเมีย ธาตุไฟ สรุปก็คือ ไฟเผาทองหลอมทองให้สุกปลั่งจนได้ทองรูปประพันธ์สวยงามจึงเป็นโอกาสอันดีที่ที่ดวงชะตาที่จะเริ่มดีมีโชคมีลาภในปีสองห้าหกแปดจนได้อาจได้ไปเรื่อยๆอาจจะไม่ค่อยมากในในหกแปดแต่ได้เรื่อยๆแต่ในปีสองห้าหกเก้าจะดวงชะตาตรงฉัตรทองนี้นะฮะจะได้ลาภมากก้อนใหญ่ได้โชคสองชั้นเลยทีเดียวเป็นลาภก้อนใหญ่ นะ จบคำทำนายสรุปคาถา อิราชากตาลสาเนี่ยให้สวดสิบห้าจบ คาถาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตคันติมยะอิติภควาให้สวดห้าจบ คาถามหาจักรพรรดิให้สวดเจ็ดจบ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาคีทานังวลังกตังสีบริจามหาเถรังมันทามิโตระโตลงมันทินสุโสพุทธธรรมสังฆปูเชมิเนี่ย สวดเจ็ดจบสวดคาถาเงินล้านคาถาเสริมทรัพย์เนี่ยก็ให้สวด เจ็ดจบ นะครับ คาถาเงินล้านสัมปจิตฉามินาสังสิโมพมมาจมาเทวาสเพยกาปราติปมจมาเทวาพิลาภาพระติมาปุญโญมาโรปะตมิเตภวันพุทธามานะโมพุทธายาวิรัตโยวิโกนายังวันสิสาตติสาราปิยโชพุทธสามีมัสุสาสัมปจิตเพ่งเพ่งผาลือให้สวดเจ็ดจบแค่นี้นะครับสวัสดีครับ